ครับ อ่าเด็กๆมาเร็ว
ไงบ้างครับ
ไม่
อากาศเย็นไหม
ติดหู
เย็นครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอเคสบายดีทุกคนนะ
สบายดีค่ะ
โอเคแข่งพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ให้ชนะทุกคนนะ
ค่ะ
ชนะนะ
ค่ะ
อ่าขอให้ชนะนะครับเอ่อสุขภาพแข็งแรงทุกคนปลอดภัยนะทุกคนครับขอให้ได้รับชัยชนะตลอดไปนะโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกคนนะ โอเคจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะโอเคครับขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้ะ
บ๊ายบาย มีอาชีพไหมคะท่าน
ว่าดี
ครับ ขอบคุณครับท่านครับผม ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับผม โอ้โห
Hello, ladies. Someone of you forgot this. From who is this?